อิหร่านตอนนี้ มีการซื้อขาย Bitcoin อย่างถูกกฎหมายแล้ว มีจุดประสงค์อย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ นะครับ รัฐบาลก็ประกาศแล้วนะครับว่าจะใช้ Bitcoin นะครับ เป็นอีกสกุลเงินหนึ่งนะครับ ของอิหร่านในการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันในประเทศนะครับ อิหร่านมีจุดประสงค์ทำอย่างนั้นทำไมนะครับ เราต้องมาดูก่อนว่าตั้งแต่เดือนมกรานะครับ อิหร่าน มีเรื่องกับสหรัฐประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ นายโดนัลด์ทรัมป์นะครับ นะครับ ที่จะลอบสังหาร นายพลสุไลมานีนะครับ แล้วเป็นเหตุที่ทำให้อิหร่านนะครับกับสหรัฐ เป็นชนวนสงครามกันนะครับ และคำประกาศของโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ก็ประกาศว่าจะคว่ำบาตรเศรษฐกิจของอิหร่านนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า สหรัฐนะครับมีพยามี มีอำนาจนะครับในการ control เศรษฐกิจของโลกนะครับ เขาบอกว่าจะคว่ำบาตรใครนะครับ แล้วก็จะ พยายามที่จะ กดดันทางเศรษฐกิจประเทศไหนนะครับ ประเทศนั้นก็จะมีผลนะครับในการซื้อขายนะครับในการส่งออกระหว่างประเทศนะครับ อิหร่านโดนอย่างนั้นเช่นเดียวกันนะครับ เนื่องจากอิหร่านเนี่ยได้ทำสงครามกับอเมริกานะครับ แล้วก็ ในพื้นที่ของตัวเองนะครับ แล้วรวมถึงมีมีการขับไล่นะครับ ชาวอเมริกันออกไปจากพื้นที่นะครับ และ ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ต้องถอยตามนะครับ เมื่อชนะทางสงครามไม่ได้นะครับ สิ่งที่ตามมาของอิหร่านคืออิหร่านพยายามกดดันนะครับ ก็กดดันต่างๆนะครับ แล้วก็ประกาศให้ตัวเองเนี่ยเป็นเป็นประเทศเอกราชด้วยนะครับ ที่ไม่ไม่พึ่งพิงอเมริกานะครับ แล้วก็ไม่ติดต่อค้าขายอเมริกานะครับ แต่ต้องอย่าลืมว่าใน รอบๆของประเทศอิหร่านนะครับ บางประเทศเป็นมุสลิมนะครับ ที่ เป็นประชาธิปไตยหรือข้างคล้ายอเมริกานะครับทำให้อเมริกาเนี่ยเข้ามามีบทบาทในการคว่ำบาตรนะครับ หรือว่า ไม่ยอมรับนะครับ เงินในสกุลของอิหร่านนะครับ และสิ่งที่ต่อมานะครับ เมื่ออิหร่านโดนคว่ำบาตรหนักมากๆนะครับ ประชาชนในอิหร่านนะครับ ไม่สามารถซื้อ หรือทำธุรกิจค้าขายโดยเงินสกุลของอิหร่านได้เลยนะครับ อิหร่านเสียผลประโยชน์นะครับ แต่อิหร่านก็มีวิธีแก้นะครับ ในการที่ ใช้เหรียญ Crytocurrency นะครับ โดยใช้ Bitcoin นะครับเข้ามาแก้ปัญหาในตรงนี้นะครับเพื่อจะสามารถที่จะทำให้ เหรียญ Bitcoin นะครับเป็น เหรียญอีกสกุลหนึ่งที่ใช้ การค้าขายระหว่างประเทศได้และเป็นอีกบทบาทสำคัญที่อิหร่านนะครับพยายามที่จะดิ้นหลุดออกจากสหรัฐโดยไม่ต้องพึ่ง การค้าขายของสหรัฐนะครับโดยรัฐบาลนะครับของอิหร่านก็พยายามร่างกฎหมายต่างๆออกมาแล้วนะครับแล้วก็พยายามที่จะทำให้เงินสกุลนี้นะครับเข้ามาอย่างถูกกฎหมายรวมถึงพยายามสัมปทานนะครับแล้วก็ให้บริษัทที่ ขุด Bitcoin นะครับ ที่สามารถที่จะขาย Bitcoin ให้กับประเทศตัวเองเมื่อประเทศตัวเองซื้อนะครับราคา Bitcoin นะครับโดยเขานะครับจะสามารถที่จะเอา Bitcoin นะครับเป็นสกุลเงินรองนะครับในต่างประเทศในในประเทศนะครับเพื่อจะซื้อขายต่างประเทศนะครับและ ทางอิหร่านนะครับตอนนี้ก็ ออกมาแล้วนะครับว่า อิหร่านมีปัญหานะครับเรื่องของ อ่า เรื่องของอุปโภคนะครับถนนไฟฟ้านะครับเนื่องจาก อิหร่านนะครับเป็นประเทศที่ อ่าเป็นโลกที่สามนะครับถือว่าเป็นโลกที่สามยังไม่ได้รับการพัฒนาอย่างเต็มที่นะครับ เป็นเหตุให้ อิหร่านนะครับต้องเร่ง ผลิตไฟฟ้านะครับและก็ ใช้โรงงานไฟฟ้าอย่างเร่งด่วนนะครับเพื่อจะมาผลิต ให้สามารถขุด Bitcoin ภายในประเทศได้นะครับและนี่ก็เป็นข่าวดีนะครับที่ข่าวหนึ่งที่ตอนนี้นะครับ บริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกไม่ว่าจะ PayPal ไม่ว่าจะเป็น Stack นะครับ แล้วก็บริษัทอื่นๆนะครับ Stack จากสิงคโปร์นะครับแล้วก็บริษัทอื่นๆพยายามที่จะ นำ เหรียญ Bitcoin เข้ามานะครับเนื่องจาก การค้าขายระหว่างประเทศนะครับสมัยนี้มันรวดเร็วนะครับแล้วคนเชื่อถือเรื่องของ Digital Asset หรือ FinTech มากกว่าทองคำแล้วตอนนี้นะครับคนรุ่นใหม่นะครับก็พยายามที่จะไปหาสิ่งใหม่ๆนะครับเพื่อจะ ตอบรับ การเก็งกำไรนะครับหรือตอบรับ การค้าขายได้รวดเร็วกว่าระบบเศรษฐกิจเก่าฉะนั้นวันนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับข้อมูลของสยามบล็อกเชนนะครับผมพูดอะไรผิดไปนะครับหรือข้ามๆไปก็ขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากข้อมูลมันน้อยนะครับแล้ว พอเวลาเล่ามันต้อง อ่า พูดถึงประเด็นต่างๆนะครับเพื่อจะนำไปสู่ความเข้าใจและถ้าเกิดรวบรัดเกินไปก็ขอโทษด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะพยายามมีคลิปนะครับที่จะอธิบาย เรื่องราวพื้นฐานให้ฟังนะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เออสุดท้ายนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับที่จะพัฒนาช่องของเรากันต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ